นี่สามขนาดที่ผมเปรียบให้เบิ่งนะครับ อันนี้คือเครื่องแรกเลยเครื่องคู่ของผม อ่าตัวนี้ก็สิมีการทำงานสามระบบนะครับไขควงสว่านแล้วก็สามารถเจาะกระแทกได้ ยี่สิบ โวลต์ดีวอตัวนี้สิเป็น brushless ครับผมมอเตอร์ brushless ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็สิมีอุปกรณ์ไร้สายแล้วก็ต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคไร้สายโดยแท้จริงครับผม โดยเฉพาะเครื่องมือช่างพวกเกือบทุกอย่างครับที่ใช้ไฟฟ้าซุมื้อนี้โดยเฉพาะพวกสว่านหรือว่าเครื่องเจียร์แม้กระทั่งเลื่อยวงเดือนครับผมตัวนี้เลยพัฒนามาเป็นระบบไร้สายกันหมดครับผม ก็มีให้เห็นให้ใช้กันแทบทุกแบรนด์ครับผม โดยเฉพาะแบรนด์ดังๆ หรือแบรนด์บ่ดังแบรนด์ใหม่แบรนด์จีนแบรนด์หยังจังซี่ ก็มีให้เห็นในตลาดเยอะแยะครับผมอ่ะมื้อนี้ก็สิมีเกร็ดดีๆ มีคำแนะนำเครื่องมือไร้สายอ่ามื้อนี้สิเน้นก็คือเป็นสว่านนะครับ ในส่วนของเครื่องเจียร์นะผมได้ลงไปแล้ว ผมก็สิมาแนะนำว่าวิธีเลือกสว่านหรือว่าไขควงไร้สายหรือว่าสว่านครับมันก็มีหลายแบบหลายขนาดครับผมบ่เริ่มไปตั้งแต่ เก้าโวลต์สิบโวลต์สิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์หรือยี่สิบโวลต์จังซี่ครับ เขาสิเลือกแบบใด มื้อนี้สิให้คำแนะนำครับผม นี่ก็สิเป็นที่ผมมีใส่อยู่ขณะนี้ครับ ตัวนี้ก็สิเป็น Black and Decker อันนี้คือเครื่องแรกเลยเครื่องคู่ของผม สำหรับตัวนี้ผมก็ได้อัปเกรด แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้สิเป็น เก้าจุดหก โวลต์ ในส่วนแบตเตอรี่เก่ามันเนี่ยสิเป็นในแบบนิกเกิลแคดเมียมครับผม ซึ่งผมก็มาอัปเกรดเป็นลิเธียมไอออนครับผม ความแฮงของแบตก็สักเก้าโวลต์นะครับ ซึ่งแบตเก่านั้นมันมันบ่ทนครับผม มันบ่แฮงแล้วก็บ่ทนใส่แป๊บเดียวก็หมด ผมก็เลยมาอัปเกรดใหม่เป็นลิเธียมไอออนครับผมก็ปรากฏว่าใช้ได้ดีขึ้นครับ ทนแฮงแล้วก็ ใช้ได้โดนอีกครับผมแล้วยิ่งกะโดยเฉพาะสวิตช์นี่ผมก็ดัดแปลงมัน อ่าเดินหน้าถอยหลังก็ใส่ตัวนี้ เนื่องจากสวิตช์เก่ามันเสียนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ สำหรับในส่วนของการอัปเกรดแบตเตอรี่นี่ผมได้ลงคลิปไปแล้ว พี่น้องอยากเบิ่งจังใดก็ลอง ย้อนหาเบิ่งนะครับเด้อหาเทียผู้ใดมีรุ่น เดียวกันนั่นสิครับเราอยากอัปเกรดแบตมันนะครับ อันนี้คือตัวแรกครับสว่านคู่ผม ต้องบอกว่าผมรู้จักแบตไร้สายใหม่ๆก็เห็นตัวนี้ก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับ หลังจากนั้นตัวนี้ก็สิเป็นตัวที่สองครับผม อันนี้สิเป็นบอร์ด ตัวนี้ก็สิมีการทำงานสามระบบนะครับไขควงสว่านแล้วก็สามารถเจาะกระแทกได้ หรือเจาะคอนกรีตได้ครับผมแรงบิดปรับได้ยี่สิบระดับ ตัวนี้ตัวเป็นตัวที่สองครับผม ตัวต่อมาตัวล่าสุดของผมก็คือนี่ครับ ดีวอ ตัวนี้สิเป็น ดี ซี แปดศูนย์ห้าครับผมอ่าตัวนี้สิเป็น brushless มอเตอร์ brushless ครับยี่สิบโวลต์ ในส่วนของบอร์ดนี่บอร์ดนี่สิเป็น สิบจุดแปด ครับผม สิบจุดแปด โวลต์ อ่าอันนี้ก็สิเป็นบล็อกไฟฟ้าครับผม นี่ก็คือที่ผมมีใส่ขนาดนี้ครับผมเริ่มจาก Black and Decker นี่เป็นตัวเป็นคู่ของผมก็ได้ตัวแรก ตัวที่สองมาก็เป็นบอส ตัวที่สามมาก็เป็นดีวอออกเสียงกับว่าอยากถือบันไดดอกภาษาอังกฤษบ่แข็งแรงที่นี่ เป็นอย่างผมยังต้องมีต้องซื้อหลายเครื่องบันนี้ก็เริ่มจากเครื่องแรกที่ผมใส่ก็ มีความรู้สึกว่าแบตมันบ่ทนนะครับอันดับแรกเลย แบตมันบ่ทนแล้วก็กำลังมันบ่ดีงานที่มันเหมาะสมก็คืองานขันน็อตหรือเจาะน้อยๆเล็กๆน้อยๆครับผมซึ่งตัวเก่าแบตเก่านี่ใช้งานแป๊บเดียวก็หมดครับผมมันบ่ทนแล้วก็บางทีเฮ็ดงานต่อเนื่องมันมันเฮ็ดให้ผมมองว่ามันมันบ่พอใช้ผมจึงได้ตัดสินใจมาเอาตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเกรดดีตัวหนึ่งครับผมรุ่นกับ จี เอส บี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์นี่เป็นตัวที่สองอ่ะตัวแรกผมมองว่าแบตมันบ่ทนแล้วก็กำลังมันบ่ถึง สำหรับบอสนี่ แบตทนครับผมทนใส่งานต่อเนื่องได้โดน แล้วก็ กำลังบิดก็แห้งขึ้นมาอีกตัวนี้เป็นสิบ สิบจุดแปดโวลต์นะครับเนาะ การทำงานก็ตอบสนองผม ก็คิดว่าตอบสนองแล้วนะครับในขณะที่ตัดสินใจซื้อสามารถ ขันสกรูเจาะสว่านแต่ก็เจาะกระแทกเจาะซีเมนต์ได้ที่สำคัญก็มีสองเกียร์ครับผม เกียร์หนึ่ง เกียร์สองครับผม แรงบิดก็ ถือว่าดีครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ ในแบตเตอรี่ก็ถือว่าทนอ้าวใส่ไปใส่มาผมรู้สึกว่ากำลังมันยังบ่ถึงอีกเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็จังได้มีตัวที่สามตามมาครับ ก็คือตัวนี้ ยี่สิบโวลต์ดีวอ ตัวนี้สิเป็น brushless ครับผมมอเตอร์ brushless แบตตัวนี้สิเป็นยี่สิบโวลต์นะครับยี่สิบโวลต์ power stack อ่าแบตตัวนี้มันสิดีคือเขาสิใช้งานที่หนักๆครับผม ในเวลาสั้นๆตัวนี้มันสิรู้สึกว่ามันสิ หนึ่งจุดหก แอมป์ยังไงเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับนะ อ่านี่คือชุดแรกที่ผมซื้อมาการราคาก็สูงขึ้นตามลำดับครับผม ตัว brushless ตัวดีวอตัวนี้ก็ มีสองเกียร์คือกันครับ หนึ่งเกียร์ เกียร์หนึ่งครับ เกียร์สองครับผม ทำงานได้สามแบบ สองแบบก็คือ เจาะแล้วก็กระแทกครับผมแล้วก็แรงบิดปรับได้สิบห้าระดับตามนี้นะครับ พูดถึงความแห้งตัวนี้เหลือๆครับผมเพราะว่าสิเกียร์หนึ่งเกียร์สอง แรงครับแรงมากแรงถึงขนาดเจาะคอนกรีตเจาะกระแทก ขนาดใหญ่ๆนะครับสามหุ่นสี่หุ่นเลยหรือตามที่ปากจับนี่มันรับได้นี่สบายๆครับผม ความแห้งนี่ตอนที่ผมทดลองเบิ่งนี่มันก็ผมอยากบอกว่ามันความแห้งมันเท่าเท่ากับแบบสว่านไฟฟ้าทั่วไปครับผมถึงขนาดบิดเวลาเจาะเข้าไปติดมันติดแรงบิดมันสามารถสะบิดให้ข้อมือเฮานี่เฮ็ดให้บาดเจ็บได้ครับผม นี่คือความแห้งของมันครับ ที่นี่ความแตกต่างของมันก็คือ ผมสิว่าเปรียบเทียบแนวอื่นก็คือ แตกต่างชัดเจนก็คือ ยี่สิบ โวลต์ สิบ โวลต์ เก้า โวลต์ ที่ชัดเจนก็คือความแห้งของมันนะครับ ที่นี่ ยี่สิบ โวลต์นี่มันแห้งก็จริงครับแต่เทียบขนาดแล้วนี่ มันใหญ่มาก อ่า นี่ซ้ำขนาดที่ผมเปรียบไปเบิ้งนะครับ ขนาดมันใหญ่มาก ซึ่งถ้าไปใส่งานที่ต้องขึ้นที่สูง หรือว่างานที่ต้องไปใส่ต้องเคลื่อนย้ายหรือพกพาอยู่นะมันก็สิลำบากจักหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวนี้น้ำหนักกะหลายกว่ากันหลายครับผมข้อดีของตัวใหญ่ก็คือกำลังมันหลายครับ สามารถเจาะเหล็กเจาะปูนกระแทกหรือหยังก็ได้ ตัวน้อยจังบอนี่ ก็สามารถใช้งานได้ทุกอย่างที่ ยี่สิบ โวลต์เฮ็ดได้แต่ว่ากำลังมันก็สิ drop ลงมา ค่อยลงมา บัดนี้ใช้เวลาทำงานอาจจะสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าแฮงมันน้อยลงตัวนี้ก็ผมก็สิบ่กล่าวถึงมันอีกเพราะว่าเทียบเกรดแล้วมันต่างกันหลายครับผมบอสตัวนี้มันทำงานทำได้จริงครับ แต่มันยังใช้เวลาอยู่แล้วก็มันช้าบางทีเจาะงานที่หนักๆบางทีต้องกลับไปใส่เกียร์หนึ่งจังซี่ครับ เพื่อว่าเพิ่มเพื่อสิเพิ่มแรงบิดให้มันขึ้นมา เพื่อสิมันเฮ็ดงานนั้นได้ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ผม ตัดสินใจเอาตัวนี้มา คือ ยี่สิบ โวลต์ดีวอลเนี่ยครับ สำหรับตัวนี้ในงานเจาะตัวเดียวจบเลยครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือ กำลังมันสูงจริงครับ มันก็แลกแต่มันก็แลกมาด้วยขนาดแล้วก็น้ำหนัก มันเฮ็ดให้มีอุปสรรคในการพกพา เช่น งานต้องขึ้นที่สูงจังไปขันน็อตหลังคาสิครับ ยิงสันไทยสิไหม อาจสิพกยากจักหน่อย สำหรับบอสตัวนี้ขนาดก็ถือว่ากระทัดรัดพกพาง่าย สำหรับงานน้อยๆ เช่นขันน็อตขันสกรูหรือเจาะเล็กๆน้อยๆเนี่ยตัวนี้ใช้งานได้ดีครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้างานหนักๆก็สิสู้ ดีวอยี่สิบโวลต์นี่บ่ได้ ข้อดีครับผมบอสนี่ ถึงมันจะมีขนาดเล็กแต่มันก็มีความคล่องตัว สามารถตอบสนองงานได้ระดับหนึ่งพกพาสะดวกดีวอนเนี่ยแรงแล้วก็เฮ็ดงานได้หลายฟังก์ชัน แต่ว่าหนักครับผม มันก็มีหลายรุ่นนะครับเนาะ จังผมตัดสินใจเลือก รุ่นนี้มากอะ ดี ซี แปดศูนย์ห้าเนี่ย ผมเห็นว่าขนาดนี้เหลือๆแล้วสำหรับผม รู้สึกว่ารุ่นท็อปรุ่นแห้งสุดอยู่นี่ก็น่าจะเป็น ดี ซี เก้าศูนย์ห้าหรือจังใดเนี่ยครับ ขับข่ายขับค้าเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนั้นเนี่ย <coughs> ถือว่าเป็นตัวแรงสุดของดีวอลในขณะที่ตอนที่ผมตัดสินใจซื้อตัวนี้นะครับ แต่ว่าฮอดถึงมือนี้ บ่รู้มันไปฮอดไสแล้วคือกันครับผม สำหรับรุ่นนั้นมันจะมีสามเกียร์ครับผม อันนี้สองเกียร์เนาะ แต่รุ่นที่ว่ามันจะมีสามเกียร์ครับผมปรับความเร็วรอบรอบได้สามระดับ เป็นอย่างผมถึงบ่เลือกเดี๋ยวนั้น ผมเบิ่งแล้ว มันแห้งครับ แรงมาก ผมว่าแห้งกว่าไฟฟ้าพุ่นละแรงบิดนี่บ่ต้องห่วงครับ บิดเอาข้อมือหักได้เลยครับ ตามที่เบิ่งเขาทดสอบเนาะซึ่งผมมองว่ามันเกินความจำเป็นของผม แล้วก็มันก็มีขนาดตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้พอสมควรครับผม ถ้าเป็นงานเล็กๆน้อยๆเช่นขันน็อตขันสกรูธรรมดาเล็กๆน้อยๆงานเบาๆบางทีผมก็ใส่ตัวนี้ แต่ส่วนมากถ้าขันน็อตซื่อๆผมจะใส่ตัวนี้ บอสครับผม แต่ถ้าเป็นงานเจาะผมจะเลือกใช้ดีวอ เพราะว่าให้กำลังที่สูงรอบดีแล้วก็แรงดีครับผมเจาะได้ถ้าบ่ระวังถ้าเกิดมันสะดุด อันนี้ก็รุนแรงเหมือนกัน อันตรายคือกันครับเฮ็ดให้เฮ็ดให้ข้อมือเราเกิดก็เกิดการบาดเจ็บกันได้ อันนี้คือที่ผมมีใส่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกไฟฟ้าเกรดจีนครับผม ครับ ที่นี่ได้เห็นกันแล้วว่าเหตุผลที่ผมเลือกใส่แบบใดจังใดวันนี้คำแนะนำถ้าหากพี่น้องตัดสินใจสิซื้อสว่านไร้สายหรือไขควงไร้สายจากอย่างนี่เฮาสิตัดสินใจจังใด ถ้าคนมีงบบ่จำกัดก็คือว่าล่ะครับเลือกซื้อเฉพาะงานนั้นงานนั้นงานนั้นไปเลยเช่นถ้าขันกูสกรูอาจจะใส่รุ่นนี้ไปเลย ถ้ามีงานแนวอื่นอีกเช่นงานเจาะหนักๆก็ใส่ตัวใหญ่ๆขึ้นมาเลย หรือว่างานของไผมันเช่นงานขันสกรูใส่ตัวหนึ่งงานเจาะใส่อีกตัวหนึ่งจังซี่ครับถ้าคนมีงบจำกัดล่ะสิตัดสินใจจังใดซื้อจังใดจังสิได้ตัวเดียวแล้วก็คุ้มครอบคลุมงานที่เฮาเฮ็ดผมสิแนะนำวิธีเลือกที่คิดว่าจะเอาเครื่องเดียวจบก็คือเฮาสิเลือกแบบใดมันถึงสิตอบโจทย์ของเฮาครอบคลุมที่สุดในตัวเดียว ผมก็สิแนะนำว่าให้พิจารณาว่างานที่เฮาสิเฮ็ดคือลักษณะใดเช่น ถ้าเฮาต้องการแค่สิขันน็อตขันสกรูเล็กๆน้อยๆก็เลือกบ่เกินสิบโวลต์หรือสิบสองโวลต์ประมาณนี้ครับ มันสิมีขนาดเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายแล้วก็คล่องตัวนะครับ ถ้าผู้ใดมีงานที่ต้องเฮ็ดก็เช่นอาจสิหนักไปหน่อยมีการเจาะมีการขันหรือว่าขันอิหยังที่หนักๆเจาะอิหยังที่ค่อนข้างสิใหญ่จังซี่อันนี้ให้เลือก ยี่สิบโวลต์ไว้ก่อนครับผม ผมถึงแนะนำ ยี่สิบโวลต์เนี่ยมันก็สิมีหลายขนาดตัวเล็กตัวใหญ่นะครับก็สิแนะนำว่าบ่ควรเลือกตัวใหญ่นะครับจังนี้ผมก็พอใช้งานจริงๆอะรู้สึกว่ามันยังใหญ่อยู่ ให้เลือก ยี่สิบ โวลต์แต่ไม่ต้องเลือกตัวใหญ่นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งแบตเตอรี่นี่ก็สำคัญครับผม แบตเตอรี่ยิ่งก้อนใหญ่ยิ่งเก็บไฟได้เยอะ แบตสองก้อนนี่เห็นว่ามันสิคนละขนาดครับ อันนี้ ห้า แอมป์ ห้า เอ เอส หรือ เอ็ม อาร์ ตัวเลขนี่บอกว่าแบตก้อนนี้บรรจุได้หลาย แล้วก็เมื่อมันบรรจุได้หลายมันก็ใช้งานได้โดน ซึ่งมันต่างขนาดกันความสูงความใหญ่ครับ ตัวนี้แอมป์กว่าๆเอาคิดง่ายๆก็คือครับ ยิ่งก้อนใหญ่ ยิ่งเก็บไฟได้เยอะ ยิ่งใช้ได้นานครับผม เฮานึกภาพง่ายๆก็ขึ้นอ่างน้ำครับ ถ้าอ่างใหญ่มันก็บรรจุน้ำได้หลาย ถ้าอ่างน้อยมันก็จุน้ำได้น้อยนะครับ อันนี้ก็คือกันครับผม เป็นเรื่องธรรมชาติ การเลือกใช้แบตเฮาก็ต้องเบิ่งงานว่างานเฮาเป็นลักษณะใดต้องทำงานต่อเนื่องโดนบ่การเลือกแบตก็ควรสิมีสำรองไว้สองก้อนนะครับสิบโวลต์นี่ก็ดี แต่ว่าผมมองว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์ แรงบิดมันยังหน่อยอยู่ มันเหมาะสำหรับงานขันสกรูแล้วก็เจาะงานเล็กๆน้อยๆแต่สัญญาว่านั้นควรสิข้ามมาเป็น ยี่สิบ โวลต์ ถ้าเราเลือกแค่หนึ่งเดียว อันดับแรกผมแนะนำให้เลือก ยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ให้เป็นมอเตอร์ brushless ซึ่งแน่นอนมอเตอร์ธรรมดากับมอเตอร์ brushless ราคาก็อาจจะแตกต่างกัน แต่ว่าประสิทธิภาพมันดีกว่ากัน มันถึงราคามันถึงแพงกว่ากันครับผม แล้วก็ที่ตามมาก็คือแบตเตอรี่ อันนี้แบตเตอรี่ที่ดี จะต้องเก็บไฟได้โดน เก็บไฟได้หลาย ขนาดแอมป์ซ้ำกันบางทีบรรจุไฟได้บ่เท่ากันครับถ้าแบตของค่ายที่ดังๆอย่างน้อยกับเกรดจีนทั่วไปหรือว่าคุณภาพทั่วไปเนี่ยใส่เบิ่งแล้วแตกต่างกันหลายครับผม ความทนแล้วก็กำลังไฟที่ได้มันสิดีกว่ากันหลายครับอ่าถ้าเป็น ยี่สิบ โวลต์ส่วนมากสิเป็นแบตลักษณะนี้ครับผม ซึ่งมันก็ต้องแลกมากับน้ำหนักจักหน่อยนะครับ ถ้าเป็นแบบบอดจังซี่ก็สิเป็นแบตก้อนจังซี่ครับ อันนี้ก็สะดวกสบายพกง่ายครับผม การใช้งานก็สิเป็นคนละแบบ อาจจำเป็นต้องเลือกซื้อแพงบ่ต้องซื้อของดีของอันนี้ระดับใดก็สิแนะนำว่าถ้ากำลังเฮาพอก็ควรสิใช้ของดีๆ แต่ว่าสันกำลังทรัพย์เฮาบ่พอหรือว่างานที่เฮาใช้เป็นแค่มาเฮ็ดงานเล็กๆน้อยๆ ดี ไอ วาย นำบ้านบ่ได้ไปรับจ้างมารับเหมาอิหยังนี่ก็ใช้เกรดธรรมดาก็ได้ถามว่าของจีนเกรดจีนทั่วไปราคาพันกว่าหรือว่าบ่ถึงพันจังซี่พอใช้ได้บ่ผมก็มองว่าสินค้าจีนก็บ่ได้เลวร้ายอิหยังปานใดนะครับ แต่ว่าคุณภาพต้องบอกว่ามันต่างกันแน่นอน คุณภาพกับราคามันมันเป็นตัวผกผันครับของแพงมันมีเหตุผลที่มันแพงครับ ของถูกมันก็มีเหตุผลของมันที่มันถูกคือกัน เครื่องมือเครื่องใช้คือกันครับ โดยเฉพาะเครื่องมือช่างเนี่ย ถ้าเฮาสิตัดสินใจซื้อ ผมก็เคยแนะนำว่าควรสิใช้ของที่เกรดที่ค่อนข้างดีครับผม เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสพยายามใช้ของที่คุณภาพที่ดีๆจักหน่อยเนี่ยมันจะอยู่กับเฮาโดนๆครับผม <coughs> เป็นจิตเล็กๆน้อยๆครับอ้ายทิดดอนนำมาฝาก ก็หวังว่าสิมีประโยชน์กับพี่น้องที่ตัดสินใจกำลังสิตัดสินใจซื้อสว่านหรือว่าอุปกรณ์ไร้สายต่างๆ อันนี้บ่ได้จำกัดแค่ว่าเป็นสว่านครับ อาจจะเป็นพวกเลื่อยหรือพวกเกียร์หรือหยังก็สร้างที่เป็นอุปกรณ์ไร้สายซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้ก็ต้องยอมรับอะครับว่าเป็นยุคของอุปกรณ์ไร้สายโดยแท้จริงครับผมมันก็สะดวกสบายกว่ากันก็คือเวลาเราไปทำงานนอกสถานที่ที่บ่มีไฟฟ้าเช่นในป่าในเขากลางทงไร่ทงนาสิก็สามารถนำไปใช้ได้เลยตามยุคตามสมัยมันเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับก็ซอยๆกดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับสำหรับพี่น้องที่ท่านได้ติดตามก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจสิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องต่อไปเนาะ และคลิปนี้ไปซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ